ต้องบอกว่าตอนนี้นะคะ นายกอุ๊งอิ๊งถึงกับเป็นปลื้มค่ะ เพราะว่าตอนนี้นิตยสาร Time Out นะคะ เขาได้มีการจัดอันดับค่ะ ให้กรุงเทพมหานครเป็นอันดับ 2 ค่ะ จาก 50 เมืองนะคะ ที่น่าท่องเที่ยวค่ะ และกรุงเทพก็ติดอันดับแล้วนะคะ จากผลสำรวจในที่นี้คุณผู้ชมค่ะ ต้องบอกว่าเขามีการไปสำรวจค่ะ จากนักท่องเที่ยวนะคะ 20,000 คนด้วยกัน แล้วก็มีร่วมการโหวตในที่นี้นะคะ ว่าเมืองไหนน่าเที่ยว เมืองไหนน่าไปแหมก็เป็นที่น่าภาคภูมิใจของเมืองไทยเรานะคะ เพราะว่ากรุงเทพเป็นเมืองน่าท่องเที่ยวนะคะ ทีนี้ค่ะทางด้านของนางสาวแพทองธารชินวัตรนะคะ นายกรัฐมนตรีหรือว่านายกอุ๊งอิ๊งนะคะ ก็มีการโพสต์ข้อความนะคะ ผ่านทางแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะ แล้วก็มองว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีค่ะ แล้วเขาก็มองว่าในครั้งนี้เนี่ยจะมีการสนับสนุนนะคะ ทางด้านนโยบายต่างๆ เพื่อที่จะผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ออกไปให้มากยิ่งขึ้นด้วย ทีนี้คุณผู้ชมค่ะ ต้องบอกว่าทางด้านของนายกอุ๊งอิ๊งนะคะ มองว่าอาหารและวัฒนธรรมเนี่ยเป็นเสน่ห์สำคัญของเมืองไทย แล้วก็รวมถึงนะคะมีการแบบติดแฮชแท็กกันด้วยเนาะเรื่องของอาหารไทยวัฒนธรรมไทยนะคะ ก็คือหัวใจสำคัญหลักเลยที่ทำให้นักท่องเที่ยวมีความสนใจในประเทศไทยแล้วก็อยากกลับมาเที่ยวไทยกันอีกนะคะ แน่นอนค่ะ รัฐบาลค่ะจะมีการเดินหน้าค่ะ เพื่อที่จะพัฒนาเมืองการท่องเที่ยวของไทยนะคะ ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วก็นายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยก็มองว่าไม่ใช่แค่การผลักดันนะคะ ในจังหวัดที่เป็นเมืองท่องเที่ยวหลักอยู่แล้ว แต่เมืองรองเองแล้วก็พื้นที่อื่นๆ ก็ต้องได้รับการสนับสนุนด้วย ไม่ใช่ว่านักท่องเที่ยวค่ะ มาเที่ยวแค่เมืองเดียวนะคะ แล้วก็บินกลับแต่หมายความว่าเที่ยวที่นี่แล้วอยากไปเที่ยวต่ออีกหลาย ๆ ที่ในประเทศไทยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ต้องถือว่าทางด้านของนายกอุ๊งอิ๊งนะคะ ก็มองว่าเมืองน่าเที่ยวหรือว่า Hidden Gem ในที่นี้ทั่วประเทศไทยเนี่ยต้องมีการเน้นสร้างกิจกรรมด้วยค่ะ ก็คือเป็น man-made tourism นะคะให้มากยิ่งขึ้น และทั้งหมดนี้ก็จะต้องควบคู่กันไปค่ะ กับการดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว แน่นอนค่ะคุณผู้ชมก็คือมาเที่ยวแล้วได้รับความสุขทางกายทางใจไปแล้วต้องได้รับความปลอดภัยด้วยนะคะ จึงจะอยากกลับมาค่ะ แล้วก็รวมไปถึงนะคะ มีการชูผลักนโยบายนะคะกับ Ease of Traveling ด้วยนะคะ ก็มองว่าตอนนี้เนี่ยไหนๆก็ปูทางกันมาดีแล้วนะคะ กับการท่องเที่ยวไทยที่ต้องถือว่าได้รับการยอมรับขนาดนี้นะคะ รัฐบาลก็อาศัยจังหวะนี้โอกาสนี้เนี่ยแหละค่ะรีบผลักดันนะคะ แล้วก็ทำให้นโยบายที่มีการ plan เอาไว้เนี่ยประสบความสำเร็จขึ้นมานะคะ ตามที่ตั้งใจด้วยแหมคุณผู้ชมมองว่ายังไงบ้างคะเมืองไทยของเรานี่น่าเที่ยวจริงๆนะคะ แต่ว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยก็มีจุดท่องเที่ยวหลากหลายแห่งจริง ๆนะคะ ตอนนี้ในแพลตฟอร์มออนไลน์ทั่วไปนี่ส่วนมากนี่เขาก็จะพูดถึงการท่องเที่ยวไทย ซึ่งนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเขาทำคอนเทนต์แนวนี้กันเยอะมากนะคะคุณผู้ชม นี่ก็คือเรื่องวันนี้ค่ะที่นำมาฝากกันค่ะแหมต้องบอกว่า สถานการณ์ต่างๆ เรื่องราวดีๆนะคะ ในรายการเล่าเรื่องข่าวของเราไม่เคยพลาดค่ะ แล้วก็นำมาฝากให้กับคุณแบบนี้เรื่อยๆด้วย อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ กับช่องของเราด้วยค่ะ แล้ววันนี้อย่างเช่นเคยค่ะ เรามีผลิตภัณฑ์ค่ะ จากช่อง 13 สยามไทย มาฝากให้กับคุณผู้ชมด้วย เพื่อสุขภาพที่ดีห้ามพลาดนะคะ ขอเชิญรับชมค่ะ